สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ ช่องแสมสารนะครับ สะพานปลาสร้อยทองคำ ที่เคยมาคลิปที่แล้วเลยครับ วันนี้เรามารอหัวน้ำขึ้นเลย ประมาณสัก 2:30 เกือบ3 โมงอะครับ หัวน้ำขึ้น น้ำตรงนี้ลงเยอะมากเลยครับ น้ำขุ่นมากเลย วันนี้ก็มีชมรมชิงหลิว ป้าๆมานั่งอยู่2ท่านนะครับ น้ำลงเยอะครับ น้ำขุ่นด้วย เดี๋ยวหัวน้ำก็ประมาณสัก3 โมงครับ น่าจะใสละ เดี๋ยวเราลองแคะหาตัวไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อจะเจอ นี่ครับ น้ำลงเยอะมากเลยครับ เรือจอดอยู่ต่ำกว่าท่าเยอะเลย เนี่ยครับ น้ำ กำลังขึ้นละ เป็นหัวน้ำขึ้น น้ำข้างในยังค่อนข้างสีจะขุ่นอยู่นะครับ ข้างนอกจะเป็นสีฟ้าเลย น้ำเป็นสองสีอยู่ สักพักน้ำน่าจะใสอะครับ หัวน้ำขึ้นละ น้ำลงเยอะมากเลย เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับ นี่นะครับ ผมก็ ประกอบอุปกรณ์เสร็จละ เป็นคันเดิมนะครับ คันจากจีนเลย รอกตัวเดิมสายเดิม วันนี้เพิ่มเติมคือเราใช้ตะกั่ว10 กรัมเลยนะครับ ใช้ตะกั่วหนักเลย เพราะน้ำ ขึ้นแรงเลยครับ 5 กรัมเอาไม่อยู่ละ แต่ช่วงนี้ผมจะ drop ประมาณตั้ง60 เซนก่อนนะครับ น้ำยังน้อยอยู่ น้ำลงเยอะ เดี๋ยวรอน้ำสูงกว่านี้ค่อยๆขยับเป็น80 หรือเมตรหนึ่ง มาลองดูนะครับ นี่นะครับ เป็นป้าๆที่มาตก ชิงหลิว เป็นตกเหยื่อสดนะครับ เหยื่ออ่อยชิงหลิวนี่ครับ ได้แล้วครับ นี่ ครับ เป็นสลิดหินนะครับ ตัวนี้ ใช้เหยื่อเป็นกุ้งใช่ไหมครับป้า
ใช้ข้าวเหนียว
ใช้ข้าวเหนียว <laughs> กุ้งมันตอมหมดใช่ไหม
กุ้งสูมันไม่ไหวอ่ะ
ต้องเป็นข้าวเหนียวแล้วครับตอนนี้
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็เคี่ยวไม่ไหวแล้ว
นี่ครับ <laughs> ผมเกะกะป้าปะครับเนี่ย ได้อีกแล้ว นี่ตัวน้อยๆอ่ะ นี่ฮะเอาไหมครับ ผมไม่จับนะครับผมก็กลัวเหมือนกัน
มีเกี้ยวได้เนี่ย
ไอ้เหยื่อยางครับ
ไม่ต้องกลัวมดนะ
<laughs> ขาดไปแล้วครับเรียบร้อย
เออ
<laughs> นี่โอ้โหได้แล้วครับไซส์นี้เยอะมากครับสลิดหิน
ตัวแบบนี้สิ
เยอะมากเลยครับตัวนี้
ได้ตัวแบบนี้
นี่นะครับ คุณป้ายังใช้ข้าวเหนียวอยู่นะครับตัวนี้ นี่นะครับตัวเล็กๆ
ตัวมันเล็ก มันใช้ข้าวเหนียว
นี่ก็เป็นวิธีเก็บของป้านะครับตัดเงี่ยงออกก่อนนะครับ ตัดเงี่ยงออกก่อนการมันปักนี
ปากแล้วมันปวด
่ ใช่แล้วเราก็ใส่กระติก ปึ๊บโอ้หลายตัวแล้วครับเต็มแล้ว เยอะเลย นี่นะครับมาดูวิธีป้าเกี่ยวข้าวเหนียวกันนะครับ
มานานแล้ววะ เออ
นี่ครับวิธีเกี่ยวข้าวเหนียว
เขาไปแล้วเขาไปตั้งแต่ไม่เที่ยงนู่น เขาไปยังไม่เที่ยงนี่น้ำไปตรง
นี่ครับลงไปกินเลยครับลงไปต่อเลย นี่ครับ ลงไปกินเลยครับ นี่ครับ
สองตัว
โอ้ยสองตัวเลยครับตัวนี้โอ้โหอยู่กันเป็นฝูงครับ
เด้งเด้งเด้ง
โอ้โห มันสายพันธุ์เดียวกันไหมครับเนี่ย ทำไมมันคนละสีกันเลยพี่น้องกัน
ไออุ๊บไออุ๊บ
อืม
โอ้โหตัวอ้วนนี่มัน
อืม
ทอดน่าอร่อยนะเนี่ย สองตัวเลยครับตัวนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะ หา ปลาเล็กทำเหยื่อนะครับ นี่ครับ ใส่ไมโครจิกนะครับประมาณ7 กรัม แล้วก็ใช้เบ็ดสีทองนะครับ เบ็ดเปล่าๆเลย ไม่ต้องเกี่ยวอะไรเลยครับ ยาวจาก เหยื่อจิกถึงตัวเบ็ดเนี่ยประมาณ50 เซนนะครับ เหยื่อจิกจะเป็นตัวล่อแล้วก็ตัวเบ็ดสีทองเนี่ยจะให้ปลาเห็นชัดให้มันกัด ดูนะครับเดี๋ยวจะหย่อนให้ดู เป็นการหาปลาเหยื่อนะครับหาลูกปลามาทำเหยื่อ ปลามันจะเข้ามาสนใจเหยื่อจิกอะครับแล้วมันก็จะกัดเบ็ดสีทองเรา นี่ครับ ติดละ นี่ครับ ไม่ต้องใส่เหยื่อครับ ใช้เบ็ดสีทองนะครับ ใช้เบ็ดสีทองเปล่าๆเลยแล้วก็ข้างล่างก็เป็นเหยื่อจิก เหยื่อจิกนี่ล่อให้ปลาสนใจนะครับ มันจะสนใจเข้ามาดูเหยื่อจิกแล้วมันก็จะกินเบ็ดสีทองเรา เนี่ยครับ เป็นปลาเหยื่อครับปลาเล็ก เนี่ย เวลาน้ามาก็ไว้หา เหยื่อไว้ตกปลาเหยื่อสดได้ เหยื่อจิก7 กรัมนะครับแล้วก็มัด เบ็ดสีทอง เนี่ย ประมาณ50 เซนนะครับลงไปเขย่าเขย่าครับเดี๋ยวมันจะมาสนใจเหยื่อจิกอะครับแล้วมันก็จะมากินเบ็ดสีทองเรา นี่ครับได้อีกแล้วหลุดแล้วครับ ไม่ต้องใส่เหยื่อนะ เบ็ดสีทองเปล่าๆเลย ถ้าน้ำแรงก็เพิ่มน้ำหนักของเหยื่อจิกครับเพื่อให้หนักขึ้น นี่ครับได้ละ เนี่ย ครับวิธีหาเหยื่อลูกปลาเป็นนะครับ หาเหยื่อลูกปลาไว้เกี่ยวตก อันนี้เหยื่อปลาตัวเนี้ย พอเวลาช่วงเย็นหัวค่ำครับ ปลาสากจะออกมาหากินครับตัวเนี้ยเหยื่อตัวเนี้ย ปลาสากชอบเลยครับ เกี่ยวเบ็ดแล้วก็ล่อปลาสากได้เลยครับเยอะครับปลาสากที่นี่